วิธีหนีความขัดสนยากจนให้พ้น ต้องรู้จักการให้ทาน ทานคือการให้การเสียสละ ให้อย่างไม่หวงแหน ให้ด้วยความเต็มใจ ให้อย่างไม่เสียดายในภายหลัง บางคนจะให้ทานแก่ใครที คิดแล้วคิดอีก เพราะใจมันยังหวงแหน เมื่อเราเดินไปเจอคนขอทาน ก็ดูว่ามือดีตีนดีมาขอทานทำไม ทำไมไม่ไปทำมาหากิน นี่ใจมันยังหวง ก็คิดไปต่างๆนานา สุดท้ายเลยไม่ได้ทำทาน แต่บางคนกลับให้ไปโดยไม่ต้องคิดอะไร เพราะใจมันไม่หวง มันจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของมันเลย ได้ทำทานขอทานนี่นะ แม้จะดูว่ามือดีตีนดี แต่ก็อาจมีสมองพิการหรือมีความบกพร่อง ผิดปกติอะไรสักอย่าง ถ้าเราให้มันได้กินอิ่มสักมื้อ ให้ได้เท่ากับข้าวสักจาน เราคงไม่ถึงขั้นจนลงไปตลอดชีวิตหรอก ถ้าไม่มีไอ้คนพวกนี้เราจะได้ทำทานกันไหมล่ะ ขนาดให้ทานแก่สุนัขสักครั้งหนึ่ง ยังได้อานิสงส์ช่วยตัดภพตัดชาติที่เราต้องไปเวียนว่ายตายเกิดได้ครั้งละ500ชาติ ขอทานนี่เป็นคนแม้ไม่มีศีล อานิสงส์ก็จะได้มากกว่าทำกับเดรัจฉาน อานิสงส์ก็ย่อมเกิดมีขึ้นแก่เราเช่นกัน ดีไม่ดีไอ้ขอทานนั่นเกิดมีเทวดามาสวมร่างชั่วคราว ลองใจเราให้สละทรัพย์ รวยเลยทีนี้ได้ทำบุญกับเทวดา เดินไปซื้อรางวัลต่อฟลุกได้รางวัลใหญ่ อานิสงส์ทานส่งผลให้ทันที ทานคือการให้ ให้แล้วเสียดายนั่นไม่ใช่ทาน จะหลีกหนีความทุกข์ยากขัดสนต้องกล้าสละ ตัดความตระหนี่ความโลภออกจากใจให้หมด ให้ทานอย่ากลัวจน อานิสงส์ของการให้นี่แหละจะทำให้เป็นผู้มั่งมี พ้นความขัดสนยากจนได้ไว แต่ต้องเป็นผู้ให้อย่างมีปัญญาให้ด้วย ใจที่เป็นกุศลให้แล้วสบายใจ ต้องหมั่นทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ให้แล้วมันจะรวยขึ้นมาทันตาเห็นเมื่อไหร่กัน ทานบารมีทำมากเข้าเมื่อผลมันแก่กล้า จะรับผลไม่หวาดไม่ไหว ผู้ที่อยู่ในกระแสแห่งความดี ต้องมีทาน ศีล ภาวนา ปฏิบัติได้ตามนี้รับรองว่าไม่จน โอวาทธรรมหลวงปู่บุญส่ง ฐิตสาโร วัดสันติวนาราม จังหวัดจันทบุรี